การแสดงชุดที่หนึ่ง การแสดงประกอบเพลงขอถวายความจงรักองค์หลักชัย จงรักภักดีรัชกาลที่สิบ บทเพลงนี้กล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความเมตตา พระปรีชาความสามารถอันกล้าหาญ ลงแรงทุ่มเทเพื่อชาติไทย และทรงดำเนินการดูแลแผ่นดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไม่เคยย่อท้อ และท่านทรงเป็นหลักชัยของชาวไทย ทำให้ปวงชนชาวไทยมอบความจงรักภักดี และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ ตอนนี้นะครับน้องๆนักแสดงพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยครับ
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกในน้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตทามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาใดเหมือน ถึงฝนหลั่งสั่งหน้าฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย จอมทัพไทยองค์อาจชาติทหารปณิธานหาญกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้ไกลไกลมิทรงท้อขอดำเนินถ้าทรงเป็น หลักชัยไทยทั้งชาติพระปรีชาสามารถราชสรรเสริญทั้งป่าเขาลำเนาไพรไม่ไกลเกินไม่ห่างเหินข้าแผ่นดินแม้ถิ่นใด ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศตนดลบันดาลงานยิ่งใหญ่ ไม้หาไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ให้ร่วมใจ ร่วมแรงแห่งความดี ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระพรฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ จอมทัพไทยองอาจชาติทหารปณิธานหาญกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้นไกลไกลไม่ทรงท้อขอดำเนิน ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระผ่านฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญปวงไทยนี้ ขอพระองค์
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงประกอบเพลงขอถวายความจงรักองค์หลักชัย จงรักภักดีรัชกาลที่สิบ